วันนี้เวลา 7 นาฬิกา 41 นาที ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จออก ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ในการดูแลรักษาโรคต่างๆ ในสัตว์เลี้ยงของประชาชน ที่ต้องได้รับการรักษาด้วยวิธีทางศัลยกรรม โดยทรงมีพระวินิจฉัยอาการของสัตว์ป่วย ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง ด้วยความห่วงใยและเอาพระทัยใส่เป็นอย่างยิ่ง ด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดกับคนให้ปลอดภัย อันยังประโยชน์ถึงสุขอนามัยที่ดีของประชาชนต่อไป ในการนี้ทรงตรวจความพร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือสำหรับการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ด้วยพระองค์เองก่อนเริ่มการผ่าตัด โดยในวันนี้มีสุนัขเข้ารับการผ่าตัดก้อนเนื้องอกจำนวน 2 ตัว ชื่อข้าวปุ้น พันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ เพศเมีย อายุ 13 ปี มีก้อนเนื้องอกบริเวณโคนหางขนาด 8 เซนติเมตร และสุนัขชื่อถั่วต้ม พันธุ์ผสม เพศผู้ อายุ 11 ปี มีก้อนเนื้องอกข้างช่องอกขนาด 2 เซนติเมตร โดยทรงให้ยานำสลบและยาสลบแก่สุนัขผ่านทางหลอดเลือด แล้วทรงสอดท่อช่วยหายใจ เพื่อควบคุมและติดตามระดับการสลบของสัตว์ป่วย รวมทั้งช่วยให้สุนัขสามารถสลบนิ่ง ทำให้การผ่าตัดสำเร็จได้อย่างราบรื่นและมีความปลอดภัย ทั้งนี้ก้อนเนื้องอกในสัตว์เลี้ยง พบว่าร้อยละ 30 ถึง 40 เป็นเนื้องอกบริเวณผิวหนังส่วนต่างๆ ของร่างกาย พบได้ในสุนัขทุกสายพันธุ์ โดยเฉพาะในสุนัขที่มีอายุมาก สามารถพบได้ทั้งเนื้องอกธรรมดา หรือเนื้องอกที่พัฒนาลุกลามเป็นมะเร็งได้ โดยทีมสัตวแพทย์จะต้องทำการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อไปตรวจวินิจฉัยเพื่อยืนยัน และหากตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง ควรรีบทำการรักษา ซึ่งปัจจุบันมีการรักษาหลายรูปแบบ ทั้งการให้เคมีบำบัด การผ่าตัด การใช้รังสีรักษา หากสัตว์เลี้ยงได้รับการตรวจวินิจฉัยว่ามีความผิดปกติของก้อนเนื้อ หรือพบเป็นมะเร็งตั้งแต่ระยะแรกๆ จะทำให้การวางแผนการรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีโอกาสหายจากการเป็นมะเร็งได้ ในระหว่างการทรงงาน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงมีความตั้งพระทัยสูงยิ่ง ทรงเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสัตว์ป่วยตลอดเวลาขณะสลบอย่างใกล้ชิด ผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยระหว่างการผ่าตัด ด้วยพระปรีชาสามารถและความเชี่ยวชาญ ตามมาตรฐานทางด้านวิสัญญีสัตวแพทย์ ซึ่งภายหลังการผ่าตัด ทรงดูแลและทรงเฝ้าระวังการฟื้นสลบ จนกระทั่งสุนัขสามารถฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้อย่างปลอดภัย